สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวอีเวนต์ประจำเดือนนะครับ ก็คือด่านของอุตินะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนต์ที่เอาไว้เก็บเต่านะครับ หรือว่าฟาร์มเต่าให้ครบ ห้าร้อย ตัวนะ แล้วก็จะมีของรางวัลต่างๆแจกนะครับ เช่นพวกตั๋วแดง กุญแจ แล้วก็สมุดอัพเลเวลอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็แจกเยอะพอสมควรนะ แนะนำให้เก็บให้ครบนะครับ ห้าร้อย ตัว ส่วนรายละเอียดด่านก็จะมีมาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดของกาชาใหม่ที่เอามาคูณ rate การ drop ของเต่านะครับ ซึ่งรายละเอียดของอีเวนต์ครั้งนี้นะครับ ก็จะมีรายชื่อของการจัดทีมที่ใช้ตัวของกาชาใหม่ แล้วก็มีรายชื่อของตัวละครเก่าๆนะครับ ที่เอาไว้สำหรับคูณหรือว่าเพิ่ม rate drop ของเต่านะครับ ที่จะสามารถทำให้เราได้จบอีเวนต์นี้ไวขึ้นนะครับ ส่วนอีเวนต์นี้นะครับตัวที่คูณก็ตามที่ดังภาพนะครับ ก็จะเป็นบิ๊กมัมนะครับ ที่สามารถ drop ได้ สาม ตัวนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแฟรงกี้ เป็นโอทามะ แล้วก็อูซบในกาชาใหม่นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น หนึ่ง ตัวนะครับ การันตี หนึ่ง ตัวก็คือมีคิด หก ดาวบวกนะครับ แล้วก็บุ๊กจาก kizuna clash นะครับ มี ห้า ดาวบวก แล้วก็ ห้า ดาวธรรมดานะครับ ก็ที่จะเพิ่ม rate การ drop หนึ่ง ตัวนะครับ ส่วนคิดนะครับก็จะมีการแจกจาก พี วี พี นะครับ เพียงแค่เราเล่นครบ ห้าสิบ รอบนะ ก็จะได้มาฟรีๆเลย แล้วส่วนกะโหลกที่ใช้อัพก็จะได้มาจากกิจกรรม kizuna นะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นพวกคีเอมอนกลุ่ม แล้วก็โซโลลอแล้วก็คิลเลอร์นะครับ ที่มาจากกาชาฉลอง แปดจุดห้า ปีนะครับ ทั้ง part หนึ่ง part สอง เลย ก็จะบวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมีโอกาสสุ่ม drop จาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม rate ของไอเทมที่เราผ่านในด่านนั้นนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นพวกตัวละครที่เพิ่มโอกาสการ drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีตัวละครที่ ผู้เล่นที่ไม่ใหม่มากก็คือ หรือว่าผู้เล่นใหม่ก็พอจะมีกันบ้างพอสมควรนะครับ ก็จะเป็นพวก ยามาโตะที่เป็น limited นะครับ มี มาโก้หรือก้าวปอกดาบแดง หรือ ตัวละครฟรีจาก kizuna นะครับ หรือว่า treasure map ที่ผ่านมา แล้วก็มี จาก พี วี พี อะไรพวกนี้นะครับ น่า น่าจะพอมีกันบ้าง มาที่ส่วนของ รายละเอียดของของรางวัลนะครับ ก็จะมี เต่าเนาะ เต่าลุง แล้วก็ จะมีพวก เพชรนะ แล้วก็มี ของไอเทมที่ใช้ สำหรับอัพตัวละครนะครับ แล้วก็มีพวกใบปลด limit break เนาะ แล้วก็จะมี กุญแจเงิน กุญแจทองอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ใบ ตั๋วฟรีเนาะ ทั้งเป็นตั๋วสุ่มละคร ใบสีทองนะ แล้วก็สีแดงนะครับ ซึ่งก็ ควรที่จะ รีบเก็บให้ได้ภายใน สิบสอง วันเนาะ เพราะว่าอีเวนต์มันจะแบ่งเป็น สอง part โดย ช่วงแรกก็จะเป็น สิบสอง วันที่จะ ได้ของรางวัลทั้งหมด ที่เขาแจกในรอบนี้เนาะ แล้วก็ part ที่สองก็จะเป็นประมาณ ยี่สิบเก้า วันหรือ หรือ สามสิบ วันเนี่ยแหละ ส่วนนี้ก็คือหน้าตาของตัวละครฟรีประจำอีเวนต์นี้นะครับ ที่จะแจกฟรีนะครับ สำหรับคนที่ เล่นในกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งตัวละครนี้ก็จะมีโอกาสเพิ่ม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการ drop เต่าเพิ่มนะครับ ก็เอาไปใช้กันได้ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาลองลงด่านให้ดูนะครับ ระดับยากเนาะ สำหรับคนที่ ไม่มีตัวใหม่นะครับ ซึ่ง กาชาของบิ๊กมัมเนี่ยก็ผมว่าน้อยคนนะที่จะ ได้สุ่มนะ เพราะว่าบางคนก็จะดองเพชรเนาะเอาไว้ไปเปิดในช่วง สิ้นปีเนาะ ทีมของผมก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรอบนี้ผมจะใช้อูตะเนาะเป็นกัปตันนะครับ แล้วก็ใช้เพื่อนเป็นบิ๊กมัมตัวใหม่นะครับ ซึ่ง ส่วนตัวละครอื่นก็จะเป็นตัวฟรีนะครับ แล้วก็มีโซโลจาก กาชา แปดจุดห้า ปี แล้วก็ยามาโตะเนาะ ส่วนคิดกับบุ๊กเนี่ยก็ได้ จาก kizuna clash มานะครับ แล้วก็ ส่วนกะโหลกก็หาจาก kizuna clash เช่นกันนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวละครที่เพิ่ม rate drop ของในรอบนี้เหมือนกันนะ ก็เลยยัดๆเข้ามานะ ซึ่ง อุตะเนี่ยเราจะไม่ใช่ตัวละครของการเพิ่ม rate drop แต่ว่า ในด่านนี้จะมี skill debuff ที่เราโดนเพิ่ม ระยะเวลาไม้ตายขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเรามีอุตะเนี่ยก็จะทำให้ทีม ผ่านได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ส่วนใครไม่มีก็จะหาตัวละครที่เป็น สามารถลดระยะเวลาของไม้ตายได้นะครับ หรือว่า ใช้ตัวที่กันอย่างเช่นพวก เอส ฮาโลวีนเนาะ ได้เช่นกันนะก็จะทำให้มัน ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะ เอาละครับก็มา สำหรับทีมนี้นะครับก็ต้องดอง turn ก่อนนะเพราะว่า อูตะกับยามาโตะเนี่ย skill ก็ ยังไม่เต็มนะก็ยังใช้ไม่ได้ก็เราก็ตีดอง turn ไปก่อน ซึ่ง wave แรกก็ไม่มีอะไรก็แค่เก็บ skill ไปแค่นั้น
やりやがったね。
ต่อมาก็จะเป็น wave สองนะครับเราก็ทำการตีปกติได้เลย
許してあげる。
ส่วนกลุ่มที่สามนะครับ เราจะโดนลดเลือด ครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็เพิ่มระยะไม้ตาย ของเราขึ้น สองแถว สองตัวบนเนาะแต่เรามีอุตะละก็ เท่ากับว่าไม่มีผลอะไร ซึ่งรอบนี้นะครับผมจะตีปกติเลย และเราจะติดสถานะเผาไหม้นะครับซึ่งเราไม่ต้องสนใจก็ได้เพราะว่า สถานะเผาไหม้เนี่ยมันโดนแค่ดอกละ หนึ่งพัน ซึ่งเลือดเราน่าจะมีพอ เราก็ตีไปปกติเลย ถ้า turn แรกไม่ตายนะครับมันก็จะ ใส่ skill ใส่เราโดยทำให้เราฮิวเลือดไม่ได้เนาะแล้วก็ buff มือแดงที่จะตีเราแรงขึ้นในทุกๆ turn นะครับ wave ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเพจวันนะ โดย skill เราจะโดน buff ไฟช็อตนะครับแล้วก็ ลดระยะไม้ตาย แต่ว่าด้วยอุตะอีกเหมือนกันแต่อุตะนี่ จะพิเศษตรงที่ เรา มีล้างไฟช็อตด้วย นะ เราก็กด ยามาโตะเพื่อเปลี่ยนแก้วมืดมนเป็นแก้ววาโนะได้เลยแล้วก็ใช้ skill อุตะ จากนั้นก็กดโจมตีครับ มาถึงบอสนะ ซึ่งตาเนี้ย พอถึงบอสแล้ว ผมจะ เท skill ทั้งหมดไปเลยนะ แต่เราจะเก็บ skill ของ super type ของ Big Mom ไว้นะครับ เพราะว่า บอสตัวเนี้ย มันจะไม่ตายในครั้งเดียวนะครับ ถ้าเราตีมันตายเสร็จแล้วมันจะ heal ขึ้นมาอีก ซึ่งช่วงแรกก็จะเป็นการลดโจมตีห้า turn นะครับ แล้วก็ เกาะลุงอีกห้า turn เราก็จะใช้บุ๊กนะครับ ลดโจมตีห้า turn แล้วจากนั้นก็ จะใช้โซโลในการลดเกาะลุงห้า turn นะครับ
もっとも。
พอโจมตีเสร็จแล้วมันตายมันก็จะเพิ่มเพิ่มเลือดขึ้นมานะครับ ในรอบนี้ผมก็จะกด skill ของ Big Mom นะครับ Super Type แล้วเราก็จะโดนโจมตีได้แค่สี่ตัว ซึ่งไม่ต้องสนใจนะก็กดไปปกติเลย
いい加減にして。
เรียบร้อยครับ
みんな、これで平和になったから安心して。
ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูของ drop กันนะครับ ที่ใส่ตัวคูณทั้งหมด ว่าจะได้กี่ตัว อ่ะก็ได้ สิบเอ็ด ตัวนะครับทั้งหมด แล้วก็ของรางวัลตาม quest นะครับ อ่าก็มีตัวละครของอูติที่แจกด้วย โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ